คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ อี พี นี้สนับสนุนโดย Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย ผ้าปูที่ยิ่งซักยิ่งนุ่ม หลับเย็นสบายยันเช้า เพราะการนอนที่ดีคือพลังในการเริ่มต้นวันที่ดี Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม ใครๆต่างก็เคยผิดหวังจากทั้งความรักจากเรื่องของชีวิต แต่การ move on ออกจากสิ่งเหล่านั้นแหละ ที่มันยากที่สุดเลย คุณเคยอกหักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือว่าย้อนกลับไปนะ ตอนที่เราอกหักเนี่ย เรา move on จากมันยังไงได้บ้าง เอาง่ายๆเลยนะ ตอนที่เราอกหักเนี่ย การที่ move on จากความรักเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ กว่าเราจะผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้เนี่ย ช่วงแรกเนี่ยเราคงบอกได้ว่ามันไม่ง่าย ถึงไลฟ์โค้ชต่างๆนะ เพื่อนเราคนรอบข้างเราเนี่ยจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ไอคนที่มันประสบเหตุเนี่ย ไอคนที่มันเจออยู่เนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะ เราเข้าใจดีแหละ เพราะว่าการที่เราเจอเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าเราคาดหวังกับความสัมพันธ์นั้นมากๆเลย เราคาดหวังกับบางสิ่งมากๆ เมื่อเราผิดหวัง เราก็เจ็บปวดถูกไหม ยิ่งเราคาดหวังมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่มันออกมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวัง มันทำให้เรายิ่งผิดหวัง พอผิดหวังบางคนก็รับไม่ได้ถูกไหม เราไม่สามารถรับมันได้หรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเออมันจะเกิดขึ้นนะ เราไม่ได้เผื่อใจไว้ก่อน ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดกับเราจริงๆ เอาง่ายๆนะ ตอนเราเป็นไลฟ์โค้ชกับเพื่อนๆเนี่ย เราก็ไปบอกเพื่อนได้แหละว่าเฮ้ยมึงอกหักถูกไหม เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ทำอย่างนี้สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเกิดเราเป็นเองเนี่ย เคยได้ยินไหม เมื่อโค้ชเนี่ยลงไปเล่น โค้ชแม่งเป็นผู้เล่นที่แย่ที่สุดเลย บอกคนอื่นว่าทำได้นะ แต่ตัวเองเนี่ยทำไม่ได้หรอก อันเนี้ยเป็นทุกคนแหละ เพราะว่าการที่เราเจอความผิดหวังหรือว่าเจอสิ่งที่มันแย่ๆแบบกระทันหันเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว มันทำให้เราเนี่ย move on ยากมากๆเลยนะ มันไม่ง่ายเลยจริงๆ มันจะจมอยู่กับความเสียใจ เราจะหาทุกวิถีทางนั่นแหละ ให้เราจมอยู่อย่างนั้น เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเรารับไม่ได้ไง เรายอมรับมันไม่ได้ เราไม่ได้เผื่อใจไว้ก่อน เรามองว่า เออ มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเชื่อในความสัมพันธ์เหล่านั้น เราเชื่อในสิ่งที่มัน ไม่แน่นอน การที่เราเชื่อในสิ่งที่มันไม่แน่นอนแล้วเนี่ย พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันแย่มากๆเลยนะ เราก็รับไม่ได้ เราพยายามที่จะพาตัวเองกลับมาในจุดนี้ เราก็ move on ไม่ได้สักที หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลับไปในความสัมพันธ์เดิมๆถูกไหม กลับไปแล้วกลับไปเล่า จนเพื่อนด่าแล้วเพื่อนด่าเล่า โค้ชในชีวิตบอกแล้วบอกอีกแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเรายังยึดติดกับ ความสัมพันธ์เหล่านั้น มันเหมือนร่างกายเราติดความหวานนั่นแหละ เราเลิกของหวานได้ไหม โหยากมากๆเลยนะ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์เหล่านั้นแหละ เราเลิกที่จะเสียใจได้ไหม รู้แหละว่ามันต้องทำยังไง แต่มันยากมากๆเลยนะ ที่จะทำได้ แล้ววิธีที่จะ move on จากความผิดหวัง ความเสียใจจากความรัก ความเสียใจจากสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง เราว่านะ วิธีที่มันง่ายที่สุดเลย เออ อย่าบอกว่าง่าย อ๋อ ไม่ง่ายหรอก มันยากเหมือนกันแหละ ก็คือต้องยอมรับความจริงให้ได้ อย่าไปแบบ พึ่ง พวก ร้านเหล้านะ หรือว่าไปพึ่งแอลกอฮอล์ อันนั้นเป็น ทางออกชั่วคราว แต่ ถ้าเราเกิดทางออกที่มันยั่งยืนจริงนะ คือต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ สิ่งนี้ มันเกิดขึ้นกับเราถูกไหม มันทำให้เราเสียใจ มันทำให้เรารู้สึกแย่ก็จริง แต่ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากยอมรับความจริง ว่าชีวิตเราต้องเดินต่อไป เราไม่สามารถที่จะหยุดอยู่กับที่ได้ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ เวลาของโอกาส เวลาของวันพรุ่งนี้ เวลาของเดือนหน้า หรือถ้าเกิดเราใช้เวลาเป็นปีนะ เราจะยอมเสียเวลาเป็นปี เพื่อความผิดหวัง เพื่อใครสักคนจริงหรือเปล่า อ่ะ ลองถามตัวเองอย่างนี้ก็ได้ เวลาที่เราเสียใจมากๆเนี่ย เรามัวแต่ไปจมอยู่กับมันเนี่ย นานแค่ไหนกัน หนึ่งวันหรอ ไม่จริงหรอก หนึ่งเดือนหรือเปล่า ไม่แน่นะ หนึ่งปีหรือหลายๆปี นั่นแหละมันคือความจริง แล้วเราเสียโอกาสจากสิ่งเหล่านั้นไปเท่าไหร่ เราเสียโอกาสในการที่จะมีความสุขเนี่ย ไปเยอะแค่ไหนกัน เพราะอะไรล่ะ เพราะความเสียใจที่มันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อนานมาแล้ว หรือว่าเพิ่งเกิดขึ้น แต่เราก็มัวแต่ไปคิดถึงมัน มัวแต่ไปยึดติดมัน แล้วชีวิตเราเนี่ยมันจะเดินไปข้างหน้าเมื่อไหร่กัน แน่นอนว่าการที่จะ move on หรือว่ายอมรับความจริงได้เนี่ย เราต้องผ่านอะไรมาเยอะ คือเราอาจจะผ่านความเสียใจมาสักพักหนึ่งแหละ เราถึงรู้ว่า ยกตัวอย่างง่ายๆนะวันที่เราผิดหวังมากๆเนี่ย เราก็ไม่ฟังใครหรอกเรารู้สึกแย่เราก็จมอยู่กับมันนั้นเราโทษตัวเองนะว่าเฮ้ยมันผิดหวังก็เพราะเรานี่แหละ เรามันแย่เรามันไม่เก่งเรามันไม่สามารถที่จะทำได้เรามัวแต่โทษตัวเองโดยที่ลืมไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะเราเก่งมากๆเลยนะ เราไม่ใช่คนที่มันกระจอกนะเว้ยเราไม่ใช่คนที่มันแบบไม่เก่งนะเว้ย ใครบอกเราไม่เก่งเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะกว่าจะโตขึ้นมาได้ถูกไหม แล้วสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยสิ่งที่เรายัง move on ไม่ได้อยู่เนี่ยมันเป็นแค่ บทเรียนบทหนึ่งก็แค่นั้น มันเป็นแค่ ประสบการณ์ที่จะทำให้เราเติบโตก็แค่นั้น อย่าไปยอมแพ้ให้กับชีวิต อย่าไปยอมแพ้ให้กับเรื่องที่มันผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถูกไหมเราดึงตัวเองออกมาให้ได้เราต้องก้าว ออกจากความเสียใจนี้ไปให้ได้ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันจะจมอยู่กับความเสียใจ ไม่ตลอดชีวิตหรอกเพราะคนเราเนี่ยยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปแล้วร่างกายเราเนี่ยมันจะมีกระบวนการในการฮีลความรู้สึกของตัวเองนะ ถ้าเกิดเราไม่พยายามที่จะทำร้ายตัวเองนะร่างกายเราเนี่ยมันรักตัวเองมันไม่ยอมให้ตัวเราเองเนี่ยมันแย่มากกว่านี้หรอกอย่างเช่นเวลาเราเป็นแผลถูกไหม เราก็มีกระบวนการในการเยียวยาบาดแผลของเราเอง ทางด้านจิตใจของเราเองก็เหมือนกันนะเวลาที่เราเจ็บปวด เวลาที่เรารู้สึกแย่ผิดหวัง ร่างกายจิตใจของเราเนี่ยมันก็มีกระบวนการในการซ่อมแซมส่วนนั้นเหมือนกันเราลองดูนะไม่มีใครที่เศร้าได้ตลอด ไม่มีใครที่ผิดหวังได้ตลอดหรือว่าจมปักกับมันได้ตลอดทั้งชีวิตหรอกณช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ย เราจะออกมาอยู่ที่ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยมันจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายอมรับความจริงได้มากแค่ไหน นอกจากยอมรับความจริงแล้วนะข้อต่อไปคือเราจะต้องรักตัวเอง การรักตัวเองเนี่ยเราพูดในหลายๆ อี พี มากเลยมันคือสิ่งจำเป็นมากๆในการที่จะพาเราออกมาถ้าเกิดเรารักตัวเองนะเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไปจมปักอยู่กับเรื่องแย่ๆเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเราเนี่ยถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกจากคนที่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยร้องไห้แล้วร้องไห้อีก ยอมแล้วยอมอีก เราจะต้องพาตัวเองออกมาให้ได้ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราอยากให้ตัวเองมีความสุขใช่ไหม เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขไปเจอเพื่อนออกไปเจอสิ่งใหม่ๆไปพบเจอโลกใหม่มีทัศนคติใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มากกว่าที่เราเคยเป็น แค่นี้แหละถ้าเรารักตัวเองการรักตัวเองเนี่ยมันคือการทำเพื่อตัวเองบ้างเห็นแก่ตัวบ้างไม่ใช่ว่าเห็นแต่คนอื่น ทำเพื่อคนอื่นตลอดเลยจนไม่เคยทำเพื่อตัวเราเองเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยให้ตัวเราเนี่ย แห้งเหี่ยวไม่มีความสุขเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น วันนี้เราก็จะอยากฝากไว้ประมาณเท่านี้แหละเรื่องของการยอมรับ ความจริง การรักตัวเอง ถ้าเกิดเราเจอเรื่องที่มันผิดหวังไม่สามารถที่จะ move on ได้ มันก็คือวิธีง่ายๆในการที่เราจะ move on เออลืมบอกมันไม่ง่ายเนาะ แต่ว่ามันคืออีก สองสาม วิธีนี่แหละที่เราลองไปทำตามดูก็ได้ แล้วเราจะ move on ได้จากสิ่งที่เราเคยเป็น เราจะออกมาได้แน่นอน เราเชื่ออย่างนั้นนะ ว่าทุกคนนะสามารถที่จะ move on ไปได้เร็ว ถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ แอด at house หกสิบสี่ สะกดด้วย H A U S หกสิบสี่ มีแอดด้วยนะครับ เพียงแจ้งหรือกรอกโค้ด Goodday รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ แปดพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้ episode นี้นะครับ